เราฟังอะไรมานี่เราต้องเอามาวิเคราะห์ดู เราได้ยินแล้วเราเอามาฟังดูว่ามันเป็นไปกับมรรคหรือเป็นไปกับ มิจฉาทิฏฐิ ถ้ามันเป็นไปกับมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เหนื่อยแหละสำหรับตัวเราเราจะต้องแก้ไขแก้ไขตัวของเรา ให้มันเป็นไปกับมรรค ทุกวันนี้มันพากันปล่อยกัน เตลิดเปิดเปิงกันไปเพราะไม่ยอมแก้ไข ตัวเองก็ไม่แก้ไขแล้วปล่อยไปมีอะไรมาก็ปล่อยไปเฮไปตามเขาไป แล้วสุดท้ายมาแบบนี้มันก็เลย ไปทางไหนก็เฮกันไปหมด โดยที่ไม่ได้คิดว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด พอเราถามว่าเขามาด่าพ่ออยู่ข้างบ้านเรานี่ เราจะทำยังไง พอใจไม่พอใจไม่พอใจ นั่น ฉะนั้นหลักของมรรค คือมัชฌิมา เป็นการศึกษาในทุกขบวนการ ไม่ว่างานการบ้านการเมืองงานอะไรต่ออะไรทั้งหมด งานปกครองตัวเองงานอะไรต่ออะไรทั้งหมด เราเกิดมาเราจะทำอะไร เราจะทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง หรือเราจะมาทำลายชาติบ้านเมือง บ้านเมืองของตัวเองตัวเองก็ทำลายแล้ว เราจะไปอยู่เมืองไหนบัด เขาจะว่ายังไงเขาจะซี่หน้าว่ายังไง บ้านของมึงเองมึงยังทำลายเลยพ่อของมึงเองมึงยังด่าเลยนั่นว่ายังไงบัด ฉะนั้นมันต้อง ติดเบรกมันบ้าง มันมีตั้งแต่คันเร่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีห้ามล้อ คนทุกวันนี้มันไม่มีห้ามล้อ มันก็เลยเตลิดเปิดเปิง ทำความภาคความเพียรก็เหมือนกัน มันไม่มีหลักในการคิด ไม่มีหลักในภาคปฏิบัติ เมื่อไม่มีหลักในภาคปฏิบัติแล้วจะเอาอะไรมาเป็นหลักหรือมัน หลักธรรมาธิปไตยหรืออารมณ์ธิปไตยหรือโจลังธิปไตย มันมีหลักธรรมาธิปไตยก็มีโจลังธิปไตยก็มีอารมณ์ธิปไตยก็มีนั่น เราจะยึดหลักไหนมัชฌิมาก็มีมัชฌิมาธิปไตยก็มีนั่น เราจะเอาหลักไหนมาเป็น ในการดำเนินชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตของเราเพื่อจะให้มันเกิดความพ้นทุกข์ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเอกพิชะ หรือกุลังกุละหรือสตพิชะ หรือ มืดบอดตลอดชาติ ไม่เคยลืมตาเห็นอะไรเลย เพราะตานั่นเอาไว้ฟังเสียง หูนั่นเอาไว้เห็นรูป มันมืดมันบอดถึงขนาดนั้น คนมันมืดมันบอด เมื่อคนมันมืดมันบอดแล้วจะทำยังไงก็คนมันเป็นขยะซะเองนั่น มันก็ต้องจำกัดขยะที่คนเพราะคนมันเป็นขยะ กฎหมายบ้านเมืองมันไม่ได้มีอะไรกฎหมายมันเป็นกระดาษแต่คนนี่มันเป็นขยะ ผู้ปฏิบัตินี่มันเป็นขยะซะเอง มันไม่ได้ตั้งอกตั้งใจทำเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเอง มันกลายมาเป็นขยะเสียเอง ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ขยะเต็มบ้านเต็มเมือง ทุกวันนี้ขยะนี้เป็นปัญหาของโลก ขยะ จากเศษอาหารที่เรากินไปนั่นของดีๆทั้งนั้นที่เรากิน แต่ที่มันเป็นเศษไปกลายมันเป็นขยะ อารมณ์ที่มาเกี่ยวข้องกับใจนี่ก็เหมือนกัน อารมณ์ดีไม่มีปัญหาอะไรแต่อารมณ์ที่มันเป็นขยะนี่มันพาใจให้เป็นขยะซะเลย นี่มีปัญหา ฉะนั้นพวกเราจะต้องทำความเข้าใจ ในการดำเนินชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ถึงแม้เราจะอยู่ป่าอยู่เขาก็จริงอยู่เราหลับตั้งแต่ตาใจเราไม่เคยหลับเลย เห็นอะไรก็ตามใจมันพุ่งพุ่งพุ่งอยู่ตลอดเวลา มันเล่นจนตาดำตาแดง ไม่เห็นนะจนไม่มีตาขาวมีแต่ตาแดง เวลามันเอาจริงๆจังๆขึ้นมา ว่ามันหลับอยู่ มันหลับตาอยู่แต่ใจมันไม่ได้หลับ จนตาแดงออกมา บางทีอัดคำบริกรรมเข้าไปจนลูกตามันดุนออกมา มันธรรมดา หูอื้อ อัดเข้าไปจนหูอื้อ ไม่เห็น ในพวกทำ ล้อแหละล้อแหละนี่เนี่ย แต่เวลามัน ขี้เกียจก็ขี้เกียจมันขี้เกียจอยู่แต่เวลามันทำงานมันก็ทำตามจังหวะของงานที่เราจะต้องทำ เพราะงานของเราเป็นงานทางด้านจิตใจ เมื่องานทางด้านจิตใจมันก็ขึ้นอยู่จังหวะมันต้องรอจังหวะ ให้มันฟักตัวบ้างให้มันหยุดพักบ้าง เขาถึงเรียกว่าอนุโลมและปฏิโลมนะ อนุโลมก็คือถอยกลับมาอยู่กับ ความสบายสบายบ้าง พอเราปฏิโลมเข้าไปนะ มันก็มี พระเจ้าพูดไว้หมด นอกจากเรามันฉลาดกว่าผู้เจ้า ถ้าเรามันฉลาดกว่าผู้เจ้านั่นแหละมันถึงได้เป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้ ถึงให้เขาต้มเขาตุ๋น เหลือแต่กระดูกกระดูกก็ยังไม่เหลือเลยเขาป่นทำยา ทำปุ๋ยไปหมด กระดูกเขาก็เอาไปทำปุ๋ย กระดูกเขาเอาไปทำแคลเซียม ถูกต้มถูก แล่เนื้อเชื้อหนัง เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวันนี้คนหนึ่งน่าจะขายได้มากกว่าสามล้านนะ สมัยยี่สิบปีก่อนมันขายได้สามล้าน คน เพราะตับมันก็มีราคาแล้วตอนนี้แต่ก่อนตับไม่มีราคา แต่ก่อนตับมันแค่ห้าหมื่นเท่านั้น ทุกวันนี้มันต้องตีเป็นล้านเหมือนกัน ตาสองข้างก็ได้ล้านหนึ่ง ไตสองข้างก็ได้ล้านหนึ่ง ข้อมือดิ้วมือ มาถึงหัวไหล่ ได้เท่าไหร่ได้ห้าหมื่นข้างหนึ่ง สองข้างก็ได้แสนหนึ่ง ตับนี้เมื่อก่อนแค่ห้าหมื่นทุกวันนี้มันน่าจะตกที่ล้าน ล้านหรือสองล้าน ขายหมดทุกวันนี้ ฉะนั้นมันจะต้องมีวิธีคิด เราจะอยู่ป่าอยู่เขาก็ตาม ในบ้านในเมืองมันก็ไม่ได้ไกลสายตาเราเท่าไหร่ มันไม่ได้ไกลใจของเราเท่าไหร่ใจเราก็คิด เราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็คิด ถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรแล้วถ้าไม่ไม่รู้นี่มันไม่ใช่เรานะ เราก็ทำให้มันเกิดความรู้ขึ้นมา ความรู้ให้เอาขึ้นมาจากข้างในไม่ได้เอาความรู้มาจากข้างนอก ความรู้ข้างนอกมันก็เป็นขี้ปากของคนอื่นเฉยๆแต่ความรู้มันเกิดขึ้นมาจากในใจของเรามันถึงในปัจจตัง รู้เฉพาะใจของเราขึ้นมา อย่างผู้เจ้าท่านตรัสรู้ก็เหมือนกัน ไม่มีใครมาบอกนะว่าผู้เจ้าตรัสรู้ ผู้เจ้ารู้ขึ้นมาที่ใจของผู้เจ้าเอง อาสวัคยญาณก็รู้ขึ้นมาที่ใจ ความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสนะ ในเมื่อกิเลสมันสิ้นไปแล้วมันจะมีอะไร มันไม่มีอะไร มันจะไปอะไรกับอะไรอีก มันไม่มีคำว่ามันไม่มี ความความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสรู้ขึ้นมาที่ใจของผู้เจ้านั่นเอง ผู้ปฏิบัติก็รู้ขึ้นมาที่ใจของผู้ปฏิบัตินะ เห็นทุกข์ก็เห็นที่ใจของเรานี่ เห็นการวาง ทุกข์ก็เห็นที่ใจของเรา ละทุกข์ก็เราก็เห็นที่ใจของเรา ไม่ต้องให้ใครมาถามไม่ให้ใครมาบอกว่ามันเป็นทุกข์เป็นยังไง มันประจักษ์ขึ้นมาที่ใจของเราทั้งหมด ฉะนั้นมันจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้มาก อย่าไปมองข้ามตัวเอง เราจะแก้อะไรเราก็แก้กลับมาที่ใจของเรา เราแก้ได้หมดในโลก ปัญหาในโลกนี่ไม่มีที่ว่ามนุษย์แก้ไม่ได้ไม่มี นอกจากมัน เป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้น ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วใช่แก้ไม่ได้ทั้งหมด เพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิเสียเองเป็นขยะเสียเอง มันก็เลยเป็นพิษเพราะมันเป็นขยะ ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ว่าไม่ไหวแล้ววันนี้มัน ฟุดฟัดฟุดฟัด